สวัสดีทุกคน วันนี้นะเราก็อยู่ที่เมืองSantana ก็วันนี้น่าจะมาเดินป่านะ ที่นี่มีชื่อว่า Pico das Pedras <laughs> เออ นั่นแหละ something like that แหละ <laughs>
ก็นะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ
นี่นะ เราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะเดิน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 ไปตรง นี้ ใช้เวลาสี่สิบห้านาทีนะ ระยะทางก็คือ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร
ให้ดูชุดเดินป่าวันนี้นะ ก็คือขาสั้นมาเลยนะ
ก็ทางที่เดินนะ ก็น่าจะเป็นทางแบบ ตรงๆ เดินง่ายๆ ไม่ต้องขึ้นเขา ไม่ต้องลงเขานะ ข้างๆก็จะมีธารน้ำไหล น้อยๆเนาะ หนาวมาก Are you hungry? <laughs> ให้ดูต้นไม้ต้นนี้นะ มองไกลๆแล้วนึกว่ามีหิมะนะ แต่มันไม่ใช่ มันเป็นแบบ มันเป็นแบบนี้อะนะ อากาศในนี้ก็คือแบบเย็นๆนะ หนาวเลยแหละ ไม่เย็นอะ โอ้ยหนาว ก็คือใส่ขาสั้นมานะ ก็ มันบังคับให้ใส่ขาสั้นมานะ เพราะว่า เดินง่าย ง่ายต่อการเดินนะ แล้วก็ หนาว
ก็ด้วยความไม่รู้นะว่าอากาศจะหนาวขนาดนี้นะ ก็ ใส่ขาสั้นมาเนาะ <laughs> ถ้ารู้ว่าอากาศหนาวก็จะใส่ขายาวมานะ เอาจริง
Old Man Beard ที่มันเหมือนหิมะนะ <laughs> ที่มองไกลๆแล้วเหมือนหิมะนะ จี้ ลูกอะไรก็ไม่รู้ หนาว ตอนนี้ถึงไหนเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ก็คือข้างๆทาง เขาน่าจะตัดต้นไม้อะ ตัดไปหมดแล้วต้นใหญ่ๆ ต้นที่มันแบบเก่าๆอ่ะ มาถึงตรงนี้นะ ถ้ามองไปไกลๆตรงโน้นก็จะเห็นทะเลนะ ทะเลวันนี้คลื่นแรงคลื่นสูงมาก ตรงนี้เขาตัดต้นไม้ไปนะ น่าจะเป็นแบบต้นเก่าๆ ต้นที่มันแบบเก่าแก่ไปแล้วอ่ะ ก็เดินต่อไปนะ ยังไม่สุดทาง นี่ได้ความรู้ใหม่นะ ลำธารแบบนี้นะ เขาเรียกว่า Levada yeah Levada นี่นะ ก็คือเหมือนลำธารที่จะส่งน้ำสะอาดพวกเนี้ยไป ไปในตัวเมืองอะไรพวกนี้เนาะ ให้ดูนะ ลมแรงขนาดไหน ก็คือต้นไม้เนี่ยโค่น โค่นลงมาเลยนะ ก็คือช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนนะ แล้วก็ลมแรงมากนะ ต้นไม้มันอาจจะเก่าแล้วแหละ แล้วมันก็โค่นลงมา <laughs> คือตอนเนี้ยปวดฉี่มากเลยนะ ปวดฉี่มากอ่ะ ก็ ก็เลยแบบต้องข้างทางแล้วนะ ห้องน้ำมันไม่มีอ่ะ ข้างทางเนาะ อ่ะ ให้ดูนะ เราจะที่นี่แหละ ห้องน้ำของเรา ฉี่เสร็จแล้วนะ โห ปวดฉี่มาก ไม่ไหวนะ ไม่ไหวจริงๆ <sighs> กลับมาสู่ทางของเราแล้วนะ <laughs> ประสบการณ์ของการเดินป่านะ คือปวดฉี่อ่ะ
อ่ะ พบกับช่วงพักถ่ายภาพก่อน <laughs> ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ไม่ว่าจะไปไหนก็ต้องอ่ะเนาะนิดนึง ได้รูปถ่ายนิดนึงเนาะ
ในมีน้ำตกด้วยนะ ไหลมาจากข้างในนู่น แล้วก็ไหลมาตรงนี้ เขาถึงแล้วนะ โอ้ลมแรงมาก
Toilet's right there.
อ๋อห้องน้ำ <laughs> ถึงแล้ว ใช่ไหมที่นี่เหรอ ถึงแล้วเนาะ ดูแผนที่กัน ใช่ ก็คือเรามาจากตรงนี้ เนี่ยนะ แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ มีห้องน้ำด้วยอ่ะ แต่ว่าฉี่ไปแล้ว ช่างเถอะ
So the big walk must be that way. So we'll do we'll walk a little bit.
Big walk this way?
Yeah, we'll walk a little bit. But we'll not do the big walk. We'll turn around.
โอเค
We may as well walk for another twenty, thirty.
นี่นะ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถแสดงว่าก็มีถนนที่ขึ้นมาได้แหละ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟเนาะ น่ารัก เมียว ให้ดูรอบๆ เฮ้ย มีน้องเป็ด เป็ดหรือห่านวะ เออ นั่นแหละ อ๋อ แล้วก็มีบ้าน small A ของเขา แล้วก็มีน้ำตกของเขาโห อันนี้เป็นป้ายนะที่บอกว่าถ้าเราไปทางเนี้ยก็จะ เป็นทางที่เดิน Big Walk อ่ะ เออ นั่นเอง แต่วันนี้เราคงไม่ไปเนาะ ธรรมชาติดีมากอ่ะที่นี่อ่ะ ดูดิต้นไม้ที่นี่สวยมากนะ ดูกิ่งของมันดิ กิ่งใหญ่มาก โอ้ สวยมาก สวยจังอ่ะ อ่ะ สามีก็เดินไม่หยุดนะ ไหนว่าตอนนี้จะไม่เดินระยะไกล แต่ก็คือยังเดินไม่หยุดนะ ให้ดูต้นไม้ต้นนี้สวยมาก สวยมาก ยัง ยังเดินไม่หยุดเลย <laughs> อยากไปถ่ายรูปกับร้านกาแฟอ่ะ นี่นี่ก็ยังเดินไม่หยุดเลยอ่ะ อ่ะ มันบอกว่าอีกสิบนาทีนะ เราเดี๋ยวก็จะเดินกลับไปกินกาแฟ อ่ะ อ่ะ ยัง ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดอีก
<laughs> อยากไว้ถ่ายรูปกับร้านกาแฟอ่ะ หนาว ไม่มีต้นไม้ต้นใหญ่อีกแล้วอ่ะ สวยอ่ะ เราเจอคุณลุงเขาอีกแล้วนะ โอแมนเบีย ดี ป้า ชาลส์ มองไม่เห็นหรอก แต่ว่า ไปแล้ว มันมัน อ่ะ สิบนาทีของนางนะ ก็ยังไม่หยุดเดิน ตรงนี้ข้างๆเป็นหน้าผาแล้วนะ เดินมาจนแบบ เนี่ย ต้องมีสลิงกั้นไว้นะ กันตกลงไป นี่ก็เป็นน้ำตกน้อยๆ ระหว่างข้างทางเนาะ ตลอดทั้งทางตรงนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบน้ำตกลงมา เราจะกินน้ำนี่นะ
<laughs>
ก่อนกินก็ขออนุญาตล้างมือก่อนนะ
เขาอ่ะ ถ้าน้ำเปล่าแหละ
อ่ะ ไปไงก่อน กลับแล้วกลับแล้ว อ่ะ แต่ว่าก็คือต้องมาเปียก ที่เดิมตรงนี้ หนาวและเปียกและชื้น ตอนนี้เรากลับลงมาข้างล่างแล้วนะ ก็คือแบบ มาร้านกาแฟร้านนี้เนาะ น่ารักมาก แล้วก็มีน้องแมวนะ อ่ะน้องไปแล้ว
Uh, no cake, just the sheet.
อ้าว ยังไง ยังไง ยังไง
No fun.
น้องกลัวกล้องเหรอ
What's your bag?
แล้วตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะ แล้วก็มีเค้ก เนาะ น่ารักมาก ให้ดูนะ ให้ดูน่ารักมาก ระหว่างนี้นะเราก็นั่งพักกินกาแฟไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับกันแล้ว
อ่ะตอนนี้เราจะเดินกลับแล้วนะ เดินกลับทางเดิมเนาะ หนาว หนาวมากเลยนะหนาวนะ เราก็จะวิ่ง วิ่งกลับ เพื่อที่จะไม่ให้มันหนาวไปกว่านี้ โอ้ย
Take my little piggy photo. What?
I'm not a piggy. อ่ะหนาวไม่ไหวแล้วนะ หนาว หนาวไม่ไหวนะ เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย เรามาทำอะไรที่นี่หนาว
I have twenty subscribers. Please, I make me some money with that.
<laughs> Why I need money? I have you. I have you make money. <laughs> น่าจะครึ่งทางแล้วแหละตอนนี้ เออ ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะ ใกล้จะถึงที่จอดรถแล้วอะ เดินไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นทางแบบทางทางลาดอะ ทางตรงอะเออ ก็คือแบบเดินสบายมาก แต่ว่าวันนี้ก็คือ ลมแรง อากาศวันนี้ก็คือหนาวอยู่แล้ว เย็นๆอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับลมด้วยนะ มันยิ่งทำให้แบบหนาวเข้าไปใหญ่เลยนะ โอ้โหดูความลมแรง และตอนนี้เราก็ถึงที่ลานจอดรถแล้วนะ ไม่เหนื่อยแต่หนาวนะ เอาให้ดูทางอีกทีนึง ถ้าใครอยากมาที่นี่ก็เดินสบายมากเลยนะ แต่ว่าก็เตรียมแบบพวกเสื้อกันหนาวอะไรมานะหนาวมาก ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย